สบายดีสบายดีมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองกัญญายูทูบเบอร์เมื่อนี้ใครจะมารีวิวเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า d o c p i c i o ทุกคน้อ d o c p i c i o เป็นเว็บเกี่ยวกับการกดเหรียญ dogcoin โดยเฉพาะเลทุกคนกดเหรียญทุกๆหนึ่งสโมงอ่าลิงค์ใครจะแปะไว้ที่กล้องคอมเมนต์หลังกากกล้องวิดีโอเด้อถ้าว่าทุกคนสนใจเกี่ยวกับเว็บตัวนี้คอยคอยในน้ำตัวเนาะทุกคน ซองยูทูบของค่อยเฮ็ดเกี่ยวกับสายฟยีเท่านั้นโบมีการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนควรศึกษาให้ดีก่อนตัดก่อนตัดสินใจการลงทุนถ้าว่าทุกคนเห็นคลิปนี้ <S <S <ầ y> เห็นว่ามีประโยชน์จะลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิง่งกดติดตาม <S <S เพื่อเป็นเพื <S <S ่อเป็นกำลังใจให้ให้ <S <S ใหค่อยเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเด้ออ่าขอเข้าใจเนาะวิธีถ้าว่าทุกคนกดลิงค์ข่อยเข้ามาเนาะจะเจอหน้าตาแบบนี้ วิธีสมัครเนาะทุกคนกดคําว่าที่สามขีดเนาะแล้วกดคําว่าไซอัพเนาะลงทะเบียนอ่าแล้วก็ใส่ตัวนี้เนาะยูสนเนมใส่ซื้อเนาะใส่ซื้ออย่างก็ได้เนาะทุกคนใส่ซื้ออย่างก็ได้แล้วก็ใส่ Gmail ของเฮาเนาะอย่างก็ได้เนาะที่สามารถใช้งานได้แล้วก็ใส่พาสเวิรนะ์ดเนาะแนะนำคู่าแปตัวเด้อทุกคน อันนี้กับไซพัสเวิร์เนาะคือกันเด้อตัวนี้ครับตัวนี้คือกันเด้อทุกคนหกขาแปดตัวอ่าอันนี้มันลิงแนะนำเนาะทำมันจะขึ้นอยู่นี่เนาะท้าวาทุกคนกดลิงค่อยเข้ามาเนาะอันนี้มันเฮาแต่แก้ขับซ่าเนาะแต่อยู่นี่เลยอันนี้มันบอกว่าขั้นใดเนาะแต่ตัวนี้เนาะขั้นใดแบบนี้เนาะแล้วกดเข้ามายืนยันเนาะทุกคน เห็นไ่ทุกคนมันจะติ๊กสีเขียวถือแบบนี้แล้วกดคำว่า sign up ทุกคนเ้อลงทะเบียนได้เลยโอเคหลังจากทุกคนลงทะเบียนเนาะเข้าเข้าเข้าคำว่า,า,าล็อกอินเข้าสูร่ระบบเนาะแต้ยี่เนาะอันนี้แม่จีมิที่เราตั้งเนาะแล้วก็พัสดเวิร์ดที่เอาตั้งหกห้าแปดตัวเนาะแล้วก็แก้แคปซ่านะทุกคนแต่อยู่นี่แล้วกดคาว่าล็อกอินได้เลยเข้าสูร่ระบบโอเคไปเจอกันที่ในตัวเวบนะทุกคน โอเคทุกคนเข้าสู่ในตัวเว็บเนาะ้ารบทุกคนเข้าสู่ระบบแล้วจะเจอหน้าตาแบบนีน้แบบนี้เลยทุกคนเด้อเก็บเหรียญทุกๆหนึ่งสัโมงเนาะเว็บตัวนี้ทุกคนสมัครใหม่ทำบิดเนาะมันจะมันจะแจ้งเตือนว่า,าไปยืนยันทางอีเมลเลวทุกคนไปยืนยันทางอีเมลมันจะส่งมาหาเราเนาะแล้วเขากดยืนยันปุ๊บอยู่อีเมลนะมันจะให้เขาขู กดได้สิบครั้งเนาะมีแต่เอาแต่ยุนี่ทุกคนแต่ยุนี่เลยอยู่แจนี้มันจะแจ้งเตือนอยู่แถวนี้เด้อแล้วหลังจากนั้นเขาไปกดไปยืนยันอยู่ Gmail นะที่มันส่งมานะแล้วไปกดยืนยันปุ๊บแล้วเข้าตัวเว็บเนาะแล้วกดตัวนี้ทุกคนโบนัสโพสต์เพย์สิบครั้งคุณมันคุณให้สิบครั้งเนาะแต่ยุนี่เนาะมันจะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะแล้วเขากดตัวนี้เนาะกดโลเนาะสิบครั้งกดสิบครั้งสิบครั้งปุ๊บ ยอดบารามันจะรวมอยู่น <inaudible> ี <environment> okay. Kate, least, okay. oh. sarà, ่ทุกคนสิบครั้งนะมันจะรวมอยู่นี่ปุ๊บหลังจากนั้นเขาหมดอ่าโบนัสเนาะอันนี้หมดอ่าโฟเซตโฟร์สเปที่เขากดทุกๆมือนะตัวตัวนี้อยู่แจนี้โอเคอันนี้สิบครั้งที่เขาสมัครได้ทุกคนหลังจากสิบครั้งปุ๊บแล้วเข้าแตะตัวนี้ลิ้นอ่ากดทุกๆหนึ่งสมโมงโอเคหวังว่าทุกคนเข้าใจเนาะหวังว่ากบงงกันเนาะแล้วเลื่อนลงมาทุกคน ทุกคนพิธีเก็บเหรียญเนาะทุกๆหนึ่งส่วโม,มงทุกคนกต้องเต้นอยู่เนาะแกกับซาติกอยู่นี่ให้มันติ๊กถือแบบนี้เด้อแล้วกดคำว่าเข้มเนาะตัวนี้เราจะได้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้าเนาะเราจะได้แถวหนึงน่งเนาะทุกคนสังเกตเด้ออันนี้เป็นเลเวลอ่ามันมีเลเวลเนาะของมันเนาะเลเวลสโตนเนาะเราจะได้ซัมนี้ 0.0125 0เนาะเลเวลไลออนเนาะเขาจะได้0.025 0เนาะเลเวลปอนเนาะเขาจะได้0.05 0ดอกคอยเนาะจนฮอตมาสเตอร์เนาะทุกคน10ดอกคอยทุกคนเทรดได้เนาะคอยมีวิธีเนาะถ้าทุกคนจะฮอตเลเวลพวกนี้นะอยากได้เลเวลฮอตแถวๆนี้นะทุกคนต้องไปเล่นเกมเนาะโอเคตอนนี้คอยสมัครใหม่ทำยีนเนาะจะได้แถวนี้ วิธีการไปเล่นเกมนะทุกคนเริ่มขึ้นมาเนาะทุกคนสังเกตเนาะทุกคนอ่าตัวนี้คือเป้าหมายของมันของคือให้มันหอดสิบดอกคอยเนาะทุกคนโดยการเล่นเกมอ่าเลเวลทรริีที่เขาสมานเนาะเขาจะได้อ่าเลเวลสโตนเนาะทุกคนถ้าว่าทุกคนหอดเล่นเกมจนหอดสิบดอกเนาะสิบดอกคอยจนหอดจับปุ๊บเขาจะได้เลเวลขึ้นเนาะเลเวลไลออนเนาะตัวนี้ทุกคนเลเวลไลออน แถวแถวที่สองเลเวลไลออนนะเนาะเขาจะกดทุกๆหนึ่งสัโมงเขาจะได้แถวทาว่าทุกคนขึ้นเลเวลไลออนนะเขาจะได้กดทุกๆหนึ่งสัโมงเขาจะได้ศูนยะ์จุดศูนย์สองห้าเนอแถวแถวที่สองทาว่าทุกคนลินฮอดเลเวลนี้ได้ทาว่าทุกคนดุมันขยันอดทนนะจะได้อยู่แต่ว่ามันมันยากมันยากแน่ในหนึ่งโอเควิธีการไม่เล่นเกมทุกคน เกมเนาะแตอยูดนี่เนาะหรือว่าแต้ยู่ที่สามเพชก็ได้เนาะแล้วกดคําว่าเกมก็ได้เนาะเกมปุ๊บอ่าส่วนส่วนตัวค่อยเนาะค่อยมากเล่นเกมเพชรระเบิดเนาะที่มันมันน่าจะดิ่งง่ายนะแล้วมันกับโบเกิดคดคมเสียงใน,นหนึ่งคมเสียงกับเสียงคมเสียงกันหน่อยเนาะ โอเคแต่ว่ากับมีคบเพ่เสียงหลายคือกันถ้าว่าเราอ่าอ่าหูวิธีแต่ตัวนี้เนาะระเบิดเนาะเพชรระเบิดเนาะอ่าทุกคนเนาะสังเกตเนาะอันนี้มันคูณสองอันนี้มันลบลบเนาะสมมติว่าจะคูณสองเนาะแต่ตัวนี้ได้คูณสองตัวนี้เนาะทุกคนสังเกตเด้อศูนย์จุดศูนย์สองเนาะเทเนาะคูณสามเนาะคูณไปเลยเนาะคูณคูณเนาะเห็นบ่ นะค,คูณสองเนาะทุกคนคูณสองมันให้แต่คูณสองเนาะสี่แต่ทุกคนศูนย์จุดศูนย์สี่คูดอีกเนาะทุกคนเนาะคูณสองเป็นแปดทุกคนศูนย์จุดศูนย์แปดเนาะคูณอีกเนาะทุกคนเห็นไหมศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกถ้าว่าเขาจะอจะอลบเนาะทุกคนลบทับหนึ่งทับสองเนาะแต่จุดแฉ่นี้เห็นไหมทุกคนลบมันลบออกแล้วแต่อนะีกเนาะลบเนาะเห็นไหมทุกคนลบแต่อนะีกเนาะทุกคน,นะกคนเห็นมาลบ ตยนะทุกคนนะนะเนาะหนึ่งทับสองเนาะเห็นว่าทุกคนมันลบโอเคขั้นตามในการเดิมพันเนาะศูนยะ์จุดศูนย์หนึ่งเนาะอ่าทุกคนอันนี้มันระเบิดเนาะทุกคนข่อยหับความเสี่ยงบาได้เนาะข่อยสิเลือกหนึ่งเนาะแต่อย่างนี้เลยสูงสูงสูงสุดระเบิดเนาะมันให้ซาวระเบิดเนาะซาวี่ระเบิดสาวซี่หน่วยแต่ข่อยหับความเสี่ยงบาได้เนาะข่อเยสยี่ยวนะึงเนาะทุกคนอ๋อหนึ่งอยู่นี่เนาะโอเคข่อยมีหนึ่งระเบิดเนาะ ประมาณนี้มีแต่เบสเนาะลงทุนเอาแตะเนาะทุกคนเนาะเอาแตะตัวไหนกันเนาะแตะปุ๊บแล้วก็เบสเนาะทุกคนเบสลงทุนเนาะโอเคเอาแตะเบสเนาะไม่ได้เอาหลังจากเอาแตเนะเบสเนาะลงทุนแล้วก็กดเลยเนาะกดตัวไหนก็ได้เพชรเนาะถ้าว่าถึุเพชร เราจะได้คะแนนเนาะทุกคนสังเกตเด้ทุกคนสังเกตได้ทุกคน,ส,กกคนสังเกตตัวแถวที่หนึง่งกับแถวที่สองเด้เทอีเนาะเห็นไหมทุกคนได้เพชรตัวที่สองมันจะคูณอยู่นี่เนาะคอยได้สามร้อยซาโตสิดอกคอยเนาะแตอีเน้ะทุกคนเห็นไหมทุกคนได้ห้าร้อยซาตโตสิดอกคอยเนาะแตอีเนาทุกคน เห็นไ่ทุกคนหกร้อยซาตโตสิดอกคอยนะทุกคนเงินมันจะขึ้นอยู่นี่ถ้าว่าทุกคนอ่าเพิ่มจํานวนเงินหลายนะอยู่นี่นะเขาจะได้หลายเนาะโอเคแต่ว่าค่อยครับความเสี่ยงบ่ลแ้งทุกคนค่อยคอย,คอ,ย,คอ,ยอาซ้ำนี่พอแค่เอาหลอใจออกเนาะตัวนี้เนาะโอเคปุ๊บเห็นปะค่อยจะได้ประมาณห้าร้อยซาตโสิ ดอกคอยเนาะศูนย์จุดศูนย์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 ห้าศูนย์ศูนย์เนาะดอกคอยย,คอย,ยอดบาร่ามันจะขึ้นมาอยู่นี่ทุกคน,นมันจะซะสมอยู่ยอดรวมของเฮาอยู่นี่โอเคหวังว่าทุกคนเข้าใจเนาะทุกคนเนาะลิ้นลิ้นพอเป็นยกระดับเลเวลของเฮาีซื้อได้ทุกคนเด้เพื่อให้เป็นอ่าลิ้นจนดุดหอดสิบดอกคอยเนาะแต่กันยากคือเก่ายากได้คอยว่าคอยว่ายาก ส่วนชั้หสิบดอกคอยเคยค,ยคิดว่ามันยากเห็นว่าทุกคนเป้ามันเป้ามันให้เฮาแต่สิบดอกคอยจนหอเลเวลไลออนนะแถวแถวที่สองเเคคิดว่ามันจะยากโอเคค่อยแนะนำแต่ลินฟรีเนาะทุกคนเนาะดินฟรียังเดี๋ยวเดว้ทุกคนเด้บุคคลโลกเด้ทุกคนเด้บุคคลโลก บาคคนเล่นเกมโลกเกินไปบาคคนเพิ่มอ่าเพิ่มเดิมพันหลายเกินไปดเดี๋ยวเขาจะเสียเรียนยอดรวม,มของเขาอย่างี้นะไม่จะเสียเรียนไปละ่าทุกคนโอเคเล่นฟรีอย่างเดียวทุกคนกดทุกๆหนึ่งสมปโมงโอเคับประมาณนี้แหละทุกคนไปตัวทอเนาะสามขีดไปคำว่าอ่าวิดดอทุกคนวิดดอตัวนี้เนาะ ใส่ที่ยูเนาะใส่ที่ยูของเหรียญดอกคอยเนาะกระเป๋าตัวตัวใดกนะ็ได้เนาะที่เยามีเนาะบ่าว่าจะเป็นอ่าพอสุดเพย์ทัสโฟรเรตไบนแนนก็ได้อย่างอยงก็ได้เนาะที่เยามีเนาะแต่ลงไปเนาะส่วนตัวค่อยใส่กระเป๋าพอสุดเพย์เด้อทุกคนวิธีการไปเอาที่ยูของเหรียญดอกคอยเนาะไปเบิ่งกันเลย นี่คือนี่คือหน้าตาของกระเป๋าโพสเพย์ของ่อยเดอถ้าว่าทุกคนมุมมีกระเป๋าตัวนี้คอยจะทิมวิธีสมัครวิดีโอวิธีสมัครเนาะลากาลิ่งสมัครยู่ที่กล้องคอมเมนต์ลากาลกล้องวิดีโอเดอ่อาถ้าว่าทุกวิธีการไม่เอาเนาะกดที่ตัวคนดูใจนี้แล้วกดคําว่าดิวิตวิดต์ตัวที่สองแล้วกดคําว่าเหรียญด็อกคอยเนาะเหรียญด็อกคอย ตัวนี้ทุกคนด็อกคอยเนาะแต่อยู่สามขีดเนาะอยู่แจนี้แล้วกดคำว่าดนะีฟซิเนาะฝากเนาะตัวที่ตัวน้ำอิซเนาะแล้วกดคนะัดลอกทุกคนคัดลอกนี่อยู่แจนี้คัดลอกอเดดหรือว่าที่ยูของเรียนด็อกเนาะหากมีป๊อปอัพสีเขียวเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วไปวางใสนะ่ที่ยูเนาะที่ยูของเว็บไซต์เนาะตัวนี้เนาะด็อกอเดดที่ยูของเรียนด็อกเนาะแต่อยู่นี่เลยแล้วทุกคนจึงนะ้งเนาะ จึงปุ๊บเ้วก็วางนะทุกคนวางหลังจากวางที่อยู่แล้วปุ๊บเขาจะใส่จํานวนเนาะตัวอย่างสิบตัวอย่างถอนคันต่าสิบดอกนะเนาะเขาแตะสิบดอกสินะถ้าว่าหัวสิบดอกได้สิบดอกคอยแล้วมันจะมีค่าทมเนียมในการถอนนะทุกคนหนึ่งจุดห้าดอกคอยเนาะแล้วแก้แคปซา่าทุกคนแต่อยู่นี่แต่อยู่นี่เนาะแล้วกดทำวิายิดอถอนไเลย โอเคเวบว็บแนวนี้นะคอยหาประกันว่ามันถอนได้เนาะถอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคไปเบิ่งวิธีแนะนำเพื่อนนะทุกคนสามขีดจุดแฉนี้แล้วกดคำว่า affiliate เนาะแต่ตัวนี้การแนะนำเพื่อนเนาะอ่าถ้าว่าเพื่อนเล่นเกมเนะาะเขาจะได้ศูนยะ์จุดสี่เปอร์เซ็นต์เนาะถ้าว่าทุกคนอ่าถ้าว่าเพื่อนเล่นโพสต์หรือว่ากดทุกๆหนึ่งสัปโมงนะเขาจะได้ห้านสะิบเนาะ ประมาณนี้เฮาคัปป้เนาะที่อยู่เอเอคัอ้ลนะิงเนาะของเฮานะให้เพื่อนแต่นีนเนาะแล้วเลือกทํามวลเนาะทุกคนหรือว่าควบก็ได้แล้วคัดลอกทุกคนคัดลอกอยู่นี่ไปวางให้เพื่อนเนาะที่มีแนวคิดอุดมการณ์ mm hmm. เดียวกันกับเฮานะเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์แบบฟรีโบมีการ mm hmm. ลงทุนแต่อย่างใดเนาะแร์ลงไปเนาะเที่ยวมีบ่ว่าจะเป็นไล t i k t กต็อ u ยูทูบเฟซบุ๊ก อีย่งก็ยาเนาเที่ยวมีเนาะใส่ลงไปเนาะบางที่ก็จะสนใจเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆเนาะโอเคทุกคนช่อง y o u u b ูของค่อยเฮดเกี่ยวกับสายฟรีเท่านั้นบบมีการลงทุนใดอย่างไรการลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนควรคิดดีก่อนตัดสินใจการลงทุนเล่นเล่นฟรี